ตู้เย็นเราจะเต็มไปด้วย
ของกิน
เรารีบไปโซนขนมดีกว่าตอนนี้ เอาหอมไหม
เอาไหมล่ะ
หอมไหม
จังหวะตก
หอมไหม
เป็นอย่าง
หอมไหม
เสี้ยววินาที
แอคอะไรอ่ะดีใจดิ
นี่คือปรากฏการณ์ครั้งยิ่งใหญ่
ใช่ ปกติไม่เคยมีอย่างนี้ก็เลยโอ้
ดูดิดี ดีใจหน้าหน้าแดงเลย
มันจะเจ็บ
อุ้ยเออเหมือนจริงด้วย โอ้ย
สวัสดีครับ
กำลังดูคิวตัวเองเลย ลงแล้วเหรอ ไม่เห็นรู้เรื่องไม่รู้
ไม่รู้เรื่อง
จริงไม่รู้ว่าลงวันนี้
แล้วดูดูดูจบยัง
ยังไม่จบเพิ่งเพิ่งดูได้แค่นี้เองเนี่ย
อันนี้คือคลิปช่องเราเหรอ เอาเหร่อ
ใช
ไม่ได้ออนช่องมินิกี้เหรอ
ออนช่องหนูด้วย
ว้าว
วันนี้นะคะเราก็มาซื้อของเป็นตัวแทนซื้อของเข้าบริษัทให้พี่ๆที่ออฟฟิศนะคะ ดูแล้วแหละว่าพี่ๆเขาชอบกินอะไรกันบ้าง ก็เดี๋ยวจะไปซื้อให้เขาแบบว่าถูกใจหลายๆคน
แล้วนี้น่ะ
ไม่ถึงค่ะนัดเที่ยงตอนนี้เวลา ยังไม่ถึง
ทำโทษอะไรดี วิ่งสักสิบรอบไหม
โอ้โห มินต่อไปนี้ต้องมาให้ตรงเวลานะ เต้นตรงเต้นที่สาธารณะเพลง
เขาก็ชอบไปดี
เอ้าถ้าเขาอยากเป็นไอดอลเขาต้องไม่เขินไม่เคอะเขินไงแล้วก็มีกล้องถ่ายอยู่ด้วย เราลองไปเดินดูก่อนไหมว่า ที่นี่มีอะไรปะ อยู่ไหนแม่ อ่าซูชิโร่โอเคเพิ่งเดินมาเลยเมื่อกี้แม่มาสายนะแม่ เดี๋ยวแม่จะต้องโดนทำโทษ <laughs> โอ้โหเขามาแบบฮิปฮอปค่ะ
สวัสดีครับ
สายนะคะ
อุ้ยรถมันติดอ่
รถติดอะ
อะ
ะ
ไร
ไร
รถมัน
เขาก็รถติดเหมือนกัน ยังไงเรา
ไม่มีอะไรจะพูดค่ะ ขอโทษทีค่ะ
แต่ว่าเราต้องคิดสิ่งที่คุณต้องทำโทษคืออะไรรู้ไหม
คืออะไร
คือคุณต้องเต้นในซูเปอร์มาร์เก็ตนี่คือ
ได้อยู่แล้ว
อ๋อมันง่ายไป
ง่ายไป
ไม่เอา เดี๋ยวขอคิดก่อน นี่ไมเคิลช่วยนะเนี่ย ตอนแรกเขาบอก
ช่วยช่วยคิด ช่วยคิดทำโทษ
ถ้าดูย้อนคลิปนะ เขามีโหดกว่านี้อีก
จริงเหรอ
เดี๋ยวไปดูนะ
วิ่งสักสิบรอบไหม ใจ
เพื่อนจะร้องไห้เลยอ่ะ
ใช่
จริงเหรอ
เคยมาไหมนำทางสิ นั่งดูคลิปอยู่ของช่องเราก็ออนแล้วนะดูยัง
เออเห็นออนแล้วดูแล้ว
อ๋อทำไมดูเร็วอ่ะ อ๋อเขามีเวลาอยู่บนรถนั่งดูไง อ๋อ
ไม่ก็เราใช้เวลารถติดให้เป็นประโยชน์ไง
อ๋อ
แทนที่เราจะไปนั่งทำอื่นเราก็ต้องต้องนั่งเช็คงาน
นั่งดู ไม่ใช่เช็คนะนั่งปั่นวิวให้ช่องตัวเอง
ที่นี่มีหมาด้วย พอที่นาเข้าได้
อ๋อใช่
ไปเราไปไปไหนกันต่อ
นี่อันนี้อร่อยมาก ชอบมาก
ปกติคนเรามากินร้านนี้บ่อยไหม
ข้าวไข่ข้นหมูกรอบ
น่าทานไหม
สั่งอาหารครับ
ได้เปล่า
รันวงการ หล่อเกินไปหล่อด้วย เป็นโชคดีของเราที่ได้เจอพี่ต่อ แม่หนูชอบมาก ไปกินข้าวกันดีกว่า อิ่มมาก
นินก็อิ่มมากเพราะกินข้าวมาที่บ้าน
อิ่มปะ
<laughs> อิ่มเลยมาสายเลย เดี๋ยวเราก็จะเริ่มไปซื้อของเข้าออฟฟิศกันนะ ขอตั้งหน่อยค่ะ ช่วยส่งขนมให้พวกหนูกินหน่อย
ไม่เอาขนมมันอ้วน เอาไปทำไม
เอา กลับไปออฟฟิศครั้งนี้ ตู้เย็นเราจะเต็มไปด้วย
ของกิน
แล้วรีบไปโซนขนมดีกว่าตอนนี้ เอาหอมไหม
เอาไหมล่ะ
หอมไหม
จังหวะตก
เอาไหมล่ะ
หอมไหม
เอาไหมล่ะ
หอมไหม
นี้ เสี้ยววินาที
เฮ้ยอันนี้อร่อย เอาเลย
แต่มันไม่มีหนูอยากกินเลยล่ะ เกินไหม
เยอะมาก
ไม่
จริงเหรอ
คือนี่นะ ตอนแรกคิดว่ากรันจะบอกว่าพอแล้วพอแค่นี้ไปจ่ายตังค์ ไม่ใช่ พอไปดูอย่างอื่น อุ้ยโซนนี้ก็คือ อุ้ยอยากกินอันนี้ เอาไป
ได้
มีมันจะเป็นแบบไส้หนา
นี่ไง ไส้หนา ตอนนี้เราก็ซื้อของเสร็จแล้วนะคะทุกคนก็
ใช่แหละ อิ่มแน่นอนเพราะพวกหนูซื้อมาเยอะมาก
ว้า ซื้อเยอะมา ก
ไม่หน้ากูก็ไม่ตา
เหนียง
หน้าเนี่ยว่า
เหนียงสิว แถวนี้มีคลินิก
เออมันใกล้แถวนี้นี่
Awika clinic ใช่ แล้วก็คือกิกกี้บอกว่า
เป็นเด็กฝึกงานที่นี่ไปทำ Awika clinic ได้เลยเออ
งานนี่จะได้ ได้เลยใช่เราก็เลยคิดว่าเราไหนๆเราก็มาทำคลิปออกมาซื้อของแล้ว
อืมก็แวะซะหน่อย
ก็เลยจะแวะเข้าไปดูแล้วก็
ใช่
ให้หมอพึ่งนะคะ ช่วยดูให้หน่อยว่าพวกหนูเนี่ย
ทำอะไรดี
ใช่ แล้วก็แบบไหนถึงจะมาออกมาแบบสวยเป๊ะ
ไปแน่นอน
แบบคุณ
ตอนนี้เรานั่งรอกรอกฟอร์มอยู่นะคะ คลินิกนี้เป็นครั้งแรก สำหรับนิ้น
อ่ะ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปเจอกับหมอพึ่งปะ
อืม
แล้วหน้าเราก็จะ
สวยเลย
สวยเลย แต่ว่ามันใกล้จริง
อยู่ข้างหลังเซ็นทรัลอีสต์วิวเลย
นิดเดียวเดินก็ได้
เฮ้ย
ล้อเล่นนี่ล้อเล่น
<laughs>
อ่าโอเค คือฟิลเลอร์จะเหมาะ
เมื่อกี้เราเข้าไปคุยกับคุณหมอผึ้งใช่ไหม
ใช่
เออ สรุปของโกรันทำอะไรบ้าง
ของรันก็ได้เป็นฟิลเลอร์ขมับแล้วก็ตรงแก้มนะคะ เพราะว่าคือหมอเพิ่งบอกหนูว่าหนูว่าหน้าเนียว แล้วเวลายิ้มมาที่ดูออกเหมือนมีแก้มก็คือเพราะว่าตรงนี้หนูตอบมันก็เลยกลายเป็นว่าไปเด้งที่แก้ม
อืม
ก็เลยแนะนำว่าให้หนูเติมมันก็จะสวยขึ้นแบบหน้าแบบเต็มขึ้น
น่าจะเป๊ะเป็นรูปไข่เลย
ใช
เอ่ อ ส่วนของนิ้งก็ทำโบกามกับแฟตนะคะ เป็นคนกินน้อยค่ะมันเลยออกหน้า
นี่เดี๋ยวก็เข้าไปแปะยาชาก่อนเพราะว่า
ใช่แล้วเดี๋ยว
ถ้าเข็มสดเลยก็ แต่จริงๆโบนี่ไม่ต้องแปะยาชานะ
เราจะเก่งเกิน
ฉีดได้เลย
ว่า นิ้นกลัวเข็ม
แปะกับกลัวเข็มมันก็เหมือนกันนะ
โอเค
เดี๋ยวไปทำกันค่ะ ไป
รอหมอนะคะ เพราะเราได้ทำก่อนโกลัน เพราะโกลันต้องแปะยาชา สี่สิบ นาที ใช่ เป็นชนเผ่ามองโกเลีย มันจะเจ็บ
อุ้ยเออเหมือนจริงด้วย แบบว่า ทุกอย่างเรียบขึ้นไม่ได้น่ากลัวอย่างอย่างที่คิดไว้ อย่าลืมมาเติมฟิลเลอร์ที่ Awika clinic นะคะ
ไม่เจ็บเนอะ
อืม ใช่
ชิลมาก แบกกัน
ตอนนี้ก็ถึงออฟฟิศแล้วแล้วนี่คือสิ่งที่เรา
เย้
ไปจับจ่ายใช้สอยมานะทุกคน
แอคอะไรอ่ะดีใจดิ
เย้
โอ้โห
นี่คือปรากฏการณ์ครั้งยิ่งใหญ่
ใช่ ปกติไม่เคยมีอย่างนี้ก็เลยโอ้
ดูดิดีดีใจหน้าหน้าแดงเลย
แล้วก็ซื้อในราคายังไม่เกินงบแถมเหลือตังค์ด้วย
ใช่
อย่าบอกนะว่าเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์
ไม่รู้
เออไม่มี
ไม่มียังไม่มีสปอนเซอร์ค่ะ
ใช
แต่ว่าอยากให้สปอนเซอร์เข้าเยอะๆนะคะ
่ ใช
เพ่ราะว่าออฟฟิศนี้
จะได้ขนมเยอะกว่านี้
แล้วก็ชอบกินค่ะ ใช่ค่ะ พวกเราชอบกิน ทุกคนชอบกิน
ใช่ครับ
อันนี้จริงๆจะซื้อเป็นไอ้นี่มา
ช็อกโกพายแต่ว่ามัน
ใช่แต่ว่า
ไม่มี
ไม่
มีไหมช็อกโกพายช็อกโกช็อกโกพาย
อันนี้อันนี้ อันนี้หนูเห็นพี่วลิศกิน
ใช่นี่พี่วลิกิน
ก็แล้วแล้วก็ซื้ออันนี้มาเพราะว่าเห็นพี่วลิศกินอันนี้
สุดยอดสุดยอด
อันนี้
อันนี้บอกพี่ไอชอบ
เห็นพี่ไอซ์ชอบกินอันนี้
โคลอน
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 มีไหมโคลอน มีไหมโคลอนเนี่ย
แล้วก็
หนึ่งร้อน
พี่แป้งบอกว่าชอบกินคารามูโจ้
ใช่
แล้วก็หนูก็ชอบด้วยก็เลยซื้อมา
ก็ซื้อมาเยอะหน่อย
เยอะหน่อย
เยอะเลย
เยอะมาก แล้วก็มีพวกแบบว่าเจลลี่ด้วย
เจลลี่
โอ้โห อันนี้มีนี่ขนมแคฟู
โลตัส
นี่มีขนมขนอ
ตอนนี้
มะเขือทง
มะเขือเทศ
เย้ รู้สึกยังไงบ้างคะ มีขนมกองอยู่ตรงนี้
อย่าเอากลับบ้านไปไว้คนเดียวเลย
โอ้
ไม่แบ่ง
ไม่ไหว
ไม่แบ่ง
ไม่แบ่งเลยพี่บาสอะ
ดีใจครับ ดีใจครับ
เราจะซื้อทุกครั้งถ้ามันหมดเดี๋ยวจะไปซื้อ
ใช่
วันศุกร์นี้ก็หมดแล้วนะ
จริงเหรออาทิตย์ละครั้ง
โอ้พี่กินยังไงอ่ะ
ขึ้นเสียง
สุดยอดครับ
พูดแล้วนะทีละครั้ง
พี่ไออนุมัติไหม
สองอาทิตย์
สองอาทิตย์ครั้ง
ครั้ง แก่แล้ว เอาพี่พี่กินเลยนี่พี่ดัก
กินได้เลยค่ะ
ก็วันนี้นะคะเราก็มาสร้างรอยยิ้มให้พี่ๆที่ออฟฟิศนะคะ เราไม่ได้มากวนแต่เรามาสร้างรอยยิ้มโดยการ
ซื้อของ
ไปเหมาขนมมา
แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากให้พวกเราทำคลิปแบบไหนหรือว่า
ลองคอมเมนต์มา
ใช่คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยค่ะ
ได้ แอบเห็นในคอมเมนต์คลิปแรกบอกว่าให้แบบปั่นๆแกล้งๆทำอาหงอาหารอะไรเงี้ย ซึ่ง
ก็น่าสนใจ
คลิปต่อไปจะ on เป็นคลิปไหนก็รอติดตามด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง HappyboyENT ด้วยนะคะ
เย้
นี่ครับ
แต่ว่าจะเก็บไว้ไหนนะ
จะไปโคลอน ชอบชอบชอบ
โคลอนให้พี่ดับเลย
เอาครับโคลอน
โคลอน
โคลอนครับ
ได้ยินยังไงร้องอย่างนั้น ขอเพลงโอมากา
ฮัมมาฮัมมาคา ผมมาผมมา
ได้ยินยังไงร้องอย่างนั้น
Say in the middle like you a little
เออนี่ได้นี่ได้
ผมเนื้อเป๊ะอยู่แล้วผมคนเกาหลี
ได้ยินยังไงร้องอย่างนั้นเร็ว
โอ้
โอ้แอคอีกแล้ว นี่รู้คนนี้เขายังเล่นเลย ได้ยินยังไงร้องอย่างนั้น อีโซเกะอะไรก็ได้
It's okay อะไร
ยังผิดเลย
ฮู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 
อายุอ่ะอายุอายุ
จะลง
ได้ยินยังไงร้องอย่างนั้น เร็ว เพลงโรลี่เร็วเอ้ยเพลงคิวปิดเอาไปเล่นนะ เอาไปต่อยอดเอา